สวัสดีจ้า วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะคะ ที่สามีดูลูกให้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปตลาด Asian Market กันดีกว่าเนาะ ไปดูกันว่าเป็นยังไง วันนี้รถโล่งมากเลยเห็นไหมคะ ไม่ค่อยมีรถเลย นี่ถึงแล้ว MD Oriental Market นะคะ เป็นตลาดของคน เจ้าของน่าจะเป็นคนจีนนะคะ อันนี้เข้ามาเลย โอ้โห พวกข้าวทุกอย่าง ข้าวญี่ปุ่น ข้าวไทยตรงนี้เป็นกระสอบกระสอบ มีผัก มีผลไม้ มีกล้วย สับปะรด ทุกอย่างของบ้านเราจะมีหมดเลยนะคะ มีส้มโอ มี มะละกอนะคะ ตรงนี้ดิฉันกำลังมองหาเงาะ แม่จ๋าชอบกินเงาะนี่มาแล้วนะคะ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ ห้าหก ดอลประมาณนี้นะคะ และแพ็คหนึ่ง ห้าหก ดอลก็น่าจะอยู่ประมาณที่ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ประมาณนี้ เราก็ต้องเลือกดีๆเนาะ ไม่เอาลูกเน่านะคะ แต่แกะไม่ได้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผักนะคะ ผักทุกอย่าง ถั่วฝักยาวค่ะ จะเอาไปผัดพริกขิงเนาะวันนี้ มีถั่วฝักยาว มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดทุกอย่างนะคะ บรอกโคลีทุกอย่างเลยเนาะ ผักบ้านเรา เห็นไหมคะ พริกหยวก เอ่อ ผักชีลาว โอ้ย อันนี้ชอบกินกับขนมจีนมากเลย มีกระเจี๊ยบ มีข้าวโพด มีคะน้า มีฟักทอง มีใบต่างๆเนาะ ทุกอย่างคือมีทุกอย่างค่ะ คุณจะเอาอะไรตรงนี้มีหมด นี่ อันนี้ใบโหระพา มีตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกเห็ดนะคะ เห็นไหมคะ มีเห็ด อันนี้ก็จะเป็นผัก เอ่อ บักชอย เหมือนกวางตุ้งบ้านเรานะคะ รสชาติ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารกระป๋อง มดแดง ไข่มดแดงมีนะคะ เห็ดเผาะ อะไร เอ่อ พวกหมูหยอง พวกปลากระป๋อง พวกผักของหมักของดอง พวกพริกแกง อันนี้แม่จ๋าก็จะมองหาพริกขิงค่ะ พริกแกงพริกขิง จะเอามาผัดกับหมูสามชั้นเนาะ อ้อ เจอแล้วอยู่นี่นี่เอง เป็นของแม่สี เหมือนบ้านเรานะคะ มีปลากระป๋องปุ้มปุ้ยด้วย มีปลากระป๋อง เอ่อ หลายๆอย่าง ตรงนี้มีมะขามหวานขายด้วย แล้วก็จะมีพวกนี้จะเป็นพวกเต้าหู้ขนมของกินเกาหลีนะคะ มีทุกอย่าง มีไข่เยี่ยวม้าด้วยข้างบน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี เอ่อ รู้สึกว่าจะมีพวก เอ่อ ไข่เค็มค่ะ ตรงนี้จะขายไข่เค็มผักดอง ตรงนี้ปลาร้าค่ะ ปลาร้าพวกหน่อไม้ดอง หน่อไม้ อันนี้จะเป็นต้มเปลือก อร่อยมากค่ะ เปลือกอีสาน อันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าพันท้าย อันนี้แม่ชอบกินอันนี้นะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนมัน มันไม่เข้มข้นมากอะค่ะ ชอบมาก แล้วก็มีทุกอย่าง น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำมันงา น้ำจิ้มซุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเนื้อย่างนะคะ ผงหมัก เอิ่ม ทุกอย่างเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว แล้วก็จะมีข้าวญี่ปุ่นขายด้วยนะคะ ตรงนี้ใครอยากได้ก็มาเลย ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวก เส้น วุ้นเส้นเนาะ ตรงนี้วุ้นเส้น เส้นทุกอย่าง เส้นผัดไทย เส้นมาม่า เส้นหมี่ อันนี้ผัดไทยต้นสนอร่อยมาก แม่ชอบซื้อไปกินนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ มีหมี่ไวๆขายด้วยนะ เส้นก๋วยจั๊บก็มีนะคะ ตรงนี้ มีเส้นอบสีเหลือง สำหรับคนที่เอาไปผัด ตรงนี้ก็จะเป็นแบบต้มแล้วเหมือนต้มพะโล้ ตรงนี้จะเป็นอาหารจีนนะคะ แม่จ๋าก็จะสั่งเอ็นตุ๋นไปหนึ่งอัน เอ็นตุ๋นมีปีกไก่ มีได้แล้ว เอ็น เอ็นตุ๋น เอ็นเนื้อ แล้วก็จะไปกินกับมาม่าค่ะ มีมาม่าขายนะคะ ซองนึงก็ตกประมาณ สิบห้า บาท น่าจะใช่นะ ศูนย์จุดหกเก้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด บาทประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เนาะ นี่เอาไปเลยมาม่าเส้นใหญ่ บางทีเอาไปผัด อ่า ซีอิ๊วเนาะ อร่อยค่ะ นี่มาม่าตรงนี้จะมีหมดทุกอย่างเลยนะคะ ของเกาหลี ของญี่ปุ่น ของคนจีน ของเวียดนามมีหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่อง พวกทัพพีตะหลิวตะเกียบนะคะ อันนี้แม่จะมาหาแหนมค่ะ แหนมอยู่ใส่คะ โอ้ เจอแล้ว นี่ก็คือแหนม ชอบกินมาก ไม่รู้ว่าเป็นของคนไทยหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะคะ แต่อร่อยค่ะ มีแหนมแล้วก็มีพริกดองอยู่ข้างในด้วย ก็จะมีหลายขนาดแตกต่างกันไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องในวัวค่ะ มีทุกอย่าง ผ้าขี้ลงขี้ริ้วนะคะ มีทุกอย่างเลย ใครสนใจมาแวะได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู เอาหาหมูสามชั้นหน่อยค่ะ นี่หมูสามชั้นค่ะ จะเอาไปทำหมูกรอบผัดกับถั่วฝักยาวที่เราเพิ่งซื้อไปนะคะ นี่แพ็คหนึ่งก็ห้าดอลหกดอลค่ะ ก็หลายบาทอยู่นะคะ ตีเป็นเงินไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นกระดูกซี่โครงหมู แม่จะเอาไปทำกระดูกซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทยเอาไว้กินวันหลังเนาะ แม่ก็จะเลือกเอาหนึ่งแพ็ค อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ อันนี้พวกขาหมูพวกอะไรพวกนี้เยอะมาก อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นกาแฟ มาตามหากาแฟให้คุณสามีค่ะ คุณสามีจะชอบกาแฟไทย แต่เสียดายมากเลยวันนี้ไม่มีเนาะ ขายดีมากค่ะ กาแฟเนสกาแฟที่เป็น three in one นะคะ จะขายดีมาก ตรงนี้มีไมโลโอวัลตินมีหมดนะคะ ก็เลยได้แบบนี้มาแทน ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะมีพวกปลาหมึกแห้ง ปลาแห้ง เอ่อ เห็ดแห้ง อะไรต่างๆนานา ปลาหมึกฉีกเป็นฝอย กุ้งฝอย กุ้งปรุงรส ปลาปรุงรสนะคะ ตรงนี้เป็นปูสดค่ะ มีปูตัวใหญ่มาก แล้วก็มี เอ่อ กุ้ง lobster เนาะ ตรงนี้เขาจะใส่ตู้ไว้ แต่ดูไม่ค่อยสะอาดเลยเนาะ อันนี้ก็จะขายพวกเกี๊ยวซ่านะคะ พวกอาหารแช่แข็ง มีทุกอย่างนะ ใครแวะมาได้เลย ลูกชิ้นมีทุกอย่างค่ะ ลูกชิ้นปลา อันนี้ลูกชิ้นปลาอย่างเดียว แม่ชอบกิน เอ่อ ห่อสีชมพู เพราะมันจะมี เอ่อ เหมือนเป็นชิ้นเล็กๆปลาหมึกอยู่ในนั้น อันนี้ค่ะ ทอดมันเผ็ด อ่า แบบที่ชอบเลยทอดมันเอามาเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อแบบมีเอ็นด้วย อันนี้อร่อยแม่ก็จะชอบมาก แล้วก็ลูกชิ้นหมูค่ะ ลูกชิ้นหมูก็อร่อย ยี่ห้อนี้แม่ชอบ เด็กๆชอบกินกับมาม่า โอ้โห my god อันนี้ไม่รู้หอยอะไรนะคะ แต่ตัวใหญ่มากค่ะ ไม่กล้ากินค่ะ สามตัวแพ็คใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเล มีทุกอย่างค่ะ อาหารทะเลนี่ก็คือปลาหมึกสด ปลาหมึกสดแบบใหญ่ๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินเล่นนะคะ ของกินเล่นก็จะมีทุกอย่าง snack แบบกรอบๆ ขบเคี้ยว นี่มีเล มีทุกรส คุณแม่จะดูคอนเน่ค่ะ ปาปริก้าโปเต้ของบ้านเราเนาะ เด็กๆชอบกินนี่ แม่ก็จะซื้อเลย อ่า ได้ของครบตามที่เราต้องการก็มาจ่ายตังค์เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ให้คิด ให้คิดว่าเท่าไหร่ ให้เดา เก้าสิบเจ็ด ดอลค่ะ ก็ประมาณ สามพัน เกือบๆ สามพันสองร้อย ได้แล้วก็ขับออกค่ะ เดินเข็นออกไปเอารถประจำตำแหน่ง นะคะ คันนี้อีแก่ของแม่ อ่า ได้เวลากลับบ้านค่ะ อืม ถึงบ้านอย่างเรียบร้อยปลอดภัย ใครสนใจไปได้เลยนะคะ MD Oriental Market Tampa จ้า